วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต เรื่อง หน้าที่ของลำต้น หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้และได้ทำงานตามที่ได้รับมอบหมายแล้ว เรามาทำการตรวจสอบกันว่าคำตอบของนักเรียนถูกต้องหรือใกล้เคียงหรือไม่ หากคำตอบของนักเรียนถูกต้องหรือใกล้เคียง ให้ใส่เครื่องหมายดาว1ดวงในคำตอบนั้น หากคำตอบใดไม่ถูกต้องหรือไม่ใกล้เคียง นักเรียนสามารถแก้ไขข้อความให้ถูกต้องได้ และให้หน้ายิ้มในคำตอบที่แก้ไขแล้ว เรามาเริ่มตรวจคำตอบกันเลยค่ะ แบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้ที่ 1 หน้า 70 ข้อ 2 อ่านข้อมูลที่กำหนดให้แล้วตอบคำถาม ข้อมูลที่กำหนดให้ อนุชาทดลองแช่ต้นขึ้นฉ่ายในน้ำผสมสีแดง ทิ้งไว้1วัน จากนั้นเขาสังเกตเห็นว่า รากและลำต้นของต้นขึ้นฉ่ายกลายเป็นสีแดง คำถามข้อที่ 1 นักเรียนคิดว่าการทดลองของอนุชาเป็นการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องใด แนวคำตอบ การลำเลียงน้ำและแร่ธาตุของต้นขึ้นฉ่าย คำถามข้อที่ 2 ต้นขึ้นฉ่ายมีการลำเลียงน้ำสีแดงผ่านโครงสร้างใดบ้าง เพราะอะไร แนวคำตอบ ต้นขึ้นฉ่ายมีการลำเลียงน้ำสีแดงผ่านรากและลำต้น เพราะรากมีหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุ ส่วนลำต้นทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุไปยังส่วนต่างๆของพืช กิจกรรมพัฒนาทักษะการคิดประจำเรื่องที่ 2 หน้า 89 ข้อ 2 สังเกตภาพแล้วตอบคำถาม ข้อที่ 1 จากภาพเป็นส่วนประกอบของโครงสร้างใดของพืช คำตอบ ท่อลำเลียงน้ำและแร่ธาตุ และท่อลำเลียงอาหาร ซึ่งเป็นส่วนประกอบภายในลำต้นของพืช ข้อ 2 A มีหน้าที่อะไร คำตอบ A เป็นทางลำเลียงน้ำและแร่ธาตุไปยังส่วนต่างๆของพืช 3. B มีหน้าที่อะไร คำตอบ เป็นทางลำเลียงอาหารที่พืชสร้างได้จากใบ และลำเลียงไปสู่ส่วนต่างๆของพืช หลังจากที่นักเรียนได้ตรวจสอบคำตอบแล้ว หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้น และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือนำไปเป็นความรู้พื้นฐานเพื่อเรียนในชั้นสูงต่อไป ขอให้นักเรียนเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ